สวัสดีค่ะ ฉันชื่อว่าโมจิ ส่วนน้องสาวของฉันชื่อว่าโฟกัส แม่ของฉันชื่อว่าการ พ่อของฉันชื่อว่าติก พวกเราเป็นครอบครัวผิวแทนค่ะ ฉันกับโฟกัสก็มักจะโดนบูลลี่อยู่เสมอ แต่ก็มีมะปางแล้วก็ไอด้าที่ไม่บูลลี่แล้วก็คอยปลอบใจฉันอยู่เสมอ จนบางทีฉันน่ะยังอิจฉาเพื่อนรักของฉันเลยล่ะ เธอสวยทั้งหน้าตาแล้วก็จิตใจ จนอยู่ๆ เต็งหนึ่ง ลูกครึ่งฝรั่ง สุดหล่อ เออ สวยมากๆเลยนะ ได้มาชมฉัน ฉันน่ะโคตรเขินเลยตอนนั้น
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เต็งหนึ่งมาชมแกด้วยอ่ะ
วันนี้นะ สเปคสูงจะตาย เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าแกสวย
พวกแกก็ว่าไป ฉันกับเต็งหนึ่งก็ได้มีความรู้สึกดีๆต่อกัน แล้วก็ได้เป็นแฟนกันในที่สุด พวกแก วันนี้ตอนเที่ยงฉันอาจจะไม่ได้ไปกินข้าวด้วยนะ พอดีว่าจะไปกับแฟนอะ
แน่ พอมีแฟนแล้วก็ลืมเพื่อนเลยนะ
โอ๊ย เหม็นคนมีความรักว่ะ
ฉันกับเต็งหนึ่งก็รักกันดีนะคะ แต่ว่ามักจะโดนหาว่าไม่เหมาะสมกันอยู่เสมอ เต็งหนึ่ง ทำไมเธอถึงมาคบกับคนไม่สวยอย่างฉันล่ะ เพื่อนของฉันนะ มะปางกับไอด้ายังสวยกว่าฉันเยอะเลย แบบนั้นเธอน่าจะชอบไม่ใช่หรอ นี่โมจิ เธอน่ะกำลังดูถูกรสนิยมของฉันอยู่นะ ฉันน่ะชอบคนผิวแทนแบบเธอ เธอสวยในแบบของเธอนะ ฉันว่ามันดูมีเสน่ห์ดี เธอไม่เห็นจะต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเลย ฉันอยากให้เธอมั่นใจในตัวเองนะ โมจิ ขอบคุณนายมากๆเลยนะ คราวหลังฉันจะไม่ด้อยค่าตัวเองอีกต่อไปแล้ว จากนั้นฉันก็เริ่มมั่นใจมากขึ้น แล้วก็อยากดูแลตัวเอง พวกแกช่วยสอนฉันแต่งตัวหน่อยได้ปะ
เฮ้ย เอาดิ
ได้เลย โมจิ
เดี๋ยวพวกฉันทั้งสองคนนะ จะแต่งให้แกสวยๆเลยแหละ
เสร็จแล้ว
เป็นไงบ้าง แกชอบหรือเปล่า ฉันว่าสวยมากๆเลยนะ
ฉันก็ด้วย
อุ๊ยแก สวยมากๆเลยอะ ขอบคุณพวกแกทั้งสองคนมากๆเลยนะ ฉันน่ะอยากให้โฟกัสมั่นใจในตัวเองบ้าง จึงได้ตัดสินใจเปลี่ยนลุคใหม่ให้เธอ อุ๊ย น่ารักอะ ขอบคุณนะพี่โมจิ วันนี้เต็งหนึ่งก็ได้พาฉันไปที่บ้านของเขา อุ๊ย โมจิใช่ไหมจ๊ะ สวยเหมือนที่เต็งหนึ่งบอกเลยละจ้ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แม่ของฉันชื่อว่าแนน ส่วนน้าของฉันก็ชื่อว่าเมนะ โมจิ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ โห สวยไม่พอ แถมยังมารยาทดีอีกนะเนี่ย ต่อจากนี้ฉันกับโฟกัสก็ไม่ได้สนใจคำบูลลี่ของใครอีก เราไม่ควรเก็บขยะจากปากใครมาไว้ในใจเราค่ะ แต่ก่อนฉันยอมรับนะ ว่าฉันอิจฉามะปางกับไอด้าที่สวยมากกว่าฉัน แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่แล้วล่ะค่ะ ฉันน่ะภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีค่ะ แต่ว่ายังไงก็เรื่องของคนอื่นเขา เราไม่ต้องไปแคร์ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเพื่อนสวยกว่าฉัน ซึ่งเรื่องนี้นะคะ คนนี้ก็ได้ขอมาค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย